ก่อนจะไปดูพากย์เสียง ขอเปิดร้านหน่อยละกัน ร้านดิฟช็อปมีสินค้ามากมายอย่างเช่น Dead Rails ไม่ก็ปลูกสวนไม่ก็ฟีดนั่นเองนะครับผม และใครที่อยากซื้อนะครับก็ซื้อได้นะ ราคาถูกมาก ร้านนี้แนะนำเลย ซื้อเลยนะครับผม ดีราคาดีที่สุด ไปไปดูคลิปกัน
มามึงเข้ามา เตรียมตายเลย
คือคิดว่าสู้ฉันได้หรอจะไอกาก
ปากหมานะมึงอะ
ยะ ฮึฮึ
เยละสิ
เป็นไงล่ะไอกาก นี่เนะ
แย่แล้วเบคอนหญิงกำลังจะไปช่วย
เฮ้ ไม่ให้ไปหรอค่ะ
ฮึฮึชนะละ
เยละเสียท่าจนได้
เตรียมตายยังจะไอกาก
ถอยไป
ลาก่อน เฮ้ย ก็ได้ค่ะแต่ขอจุบสักทีนะคะ โอ้ นี่เกเกแย่งงเบคอนจากฉันเหรอยะ งั้นก็ตายชะ
เอ๊ะเกิดไรขึ้นเนี่ย
เฮ้เสียงอะไรวะ
เจอปืนระเบิดไปชะ
โอ้ไม่นะหนีไป อ้าอ้า
เบคอน
โอ้ยที่นี่ที่ไหน เอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย
ไงจ้าพ่อหนุ่ม
โอ้โห เอ้ยใครเนี่ย เอ้ยพวกเธอ
ไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ
พวกเธอเป็นใครอ่ะ อ่าตัวอะไรวะเนี่ย
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เจอผัวอนาคตของฉันละ